แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวการพบตัวของหนุ่มใหญ่ที่หนีไฟหลงหายไป สาม วันค่ะ ซึ่งทีมค้นหาได้เจอแล้วแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่ด้วยค่ะ ซึ่งเหตุการณ์บูรณาการหลายฝ่ายตามหาคนหายในป่า เขตรอยต่อบ้านนาคูหากับบ้านแม่ลัว ตำบลป่าแดง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ จนพบยังมีชีวิตอยู่ ช่วยเหลือมาได้อย่างปลอดภัยในครั้งนี้ เกิดขึ้นในช่วงเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ซึ่งนายพิทักษ์เพิ่มขึ้น ผู้ใหญ่บ้านบ้านนาคูหา ร่วมกับนายณัฐ วังกาวัน นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสวนเขื่อน นำเจ้าหน้าที่เทศบาลสวนเขื่อน ร่วมกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ฝ่ายปกครองตำบลสวนเขื่อน และตำรวจสภ.พระธาตุช่อแฮ และกำลังพลทหารจากกองพันทหารม้าที่ สิบสอง ค่ายพญาชัยบูรณ์ อำเภอเด่นชัย ออกตามหานายสงัด ศรีตื้อ อายุ สี่สิบเจ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่ง หมู่ที่ ห้า บ้านนาคูหา ตำบลสวนเขื่อน อำเภอเมืองแพร่ ที่หายออกจากบ้านไปเก็บผักหวานป่าบนป่าเขตรอยต่อ บ้านนาคูหากับบ้านแม่ลัว ตำบลป่าแดง เข้าป่าตอนเที่ยงวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แล้วติดต่อกับทางบ้านครั้งสุดท้ายตอนเย็นวันเดียวกัน โทรบอกลูกสาวว่าหลงป่าและสัญญาณขาดหายไป จึงพาญาติญาติออกตามหาแต่ก็ไม่พบตัวค่ะ ซึ่งต่อมาเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาของวันนี้ ซึ่งเป็นวันที่สามในการค้นหา ทีมค้นหาโดยนายประกอบค้าไม้ ปลัดอำเภอเมืองแพร่ ได้วางแผนการค้นหาโดยตามรอยของผู้หลงป่า ที่คาดว่าจะต้องหาแหล่งน้ำเพื่อประทังชีวิตให้อยู่รอด ขณะที่ญาติก็ทำพิธีตามความเชื่อทุกอย่างให้เจอตัว โดยก่อนหน้านั้นทีมค้นหาเจอเบาะแสเพิ่มขึ้นเป็นไฟฉายติดหน้าผากที่ตกอยู่และฝักปลอกมีดที่ใช้ท่อ พี วี ซี ทำตกอยู่บริเวณป่าใกล้กับจุดที่ชุดค้นหาติดตามหา จนได้เจอตัวนายสงัดสวมเสื้อแขนยาวสีแดง กางเกงขาสั้นสีเทา ในสภาพอิดโรย บริเวณตาดเกล็ดลิน ลักษณะเหมือนกำลังปีนขึ้นตาดสูงไม่ไหว ห่างจากจุดทางลงไปเก็บผักหวานประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตร ที่ป่าห้วยหม้อแกงทอง หลังจากพบตัวจึงแจ้งให้กับผู้นำและทีมงานค้นหาและญาติทราบ ต่างดีใจจนน้ำตาไหลค่ะ ไม่คิดว่าจะเจอแบบมีชีวิตอยู่ เพราะหายไปสามวัน ถือว่าเป็นข่าวดีที่รอกันมาตั้งแต่วันที่ติดตามค้นหา และไปรับตัวที่สวนกลางอ่างเก็บน้ำแม่แคหมู่ที่เจ็ด ตำบลสวนเขื่อน อำเภอเมืองแพร่ ซึ่งต้องใช้เวลานำคนหลงป่าออกมาตามลำห้วยน้ำแม่แคมโดยชุดตามหา สิบ คนพาออกมาจากป่า ก่อนส่งตัวให้ชุดกู้ชีพกู้ภัยเทศบาลตำบลสวนเขื่อน ส่งรักษาอาการที่โรงพยาบาลแพร่ ซึ่งการรอดชีวิตในเหตุการณ์นี้ เพราะมีการค้นหากันอย่างเต็มที่ ขณะที่คนหลงป่าก็หมดแรงหลังพยายามหนีไฟป่า และต้องช่วยเหลือตัวเองให้มีชีวิตรอด จนได้รับการช่วยเหลือจนปลอดภัยค่ะ
อ่อนแก แข็งแรงแข็งแรง
ประมาณสิบโล
ก็
แกลูกหนังได้อยู่นะ
แกรับมาได้แกเกีย
หนังกล้องเอามือออกอยู่
โอ้เจ้าพ่อเนาะบุญบารมีของเจ้าพ่อเลย
รอที่ด่าน
เอาหน้าเอาหน้าใจกินเอาหน้าใจกิน
อยู่บนสันอ่างเดี๋ยวกูให้เอาขึ้นสันอ่างยกสันอ่างไปไปเลยครับ
เอาไปเลยเอาไปเลยนะ
ครับ
ไปไปแข็งแรงไปตัว
ครับใครจะขึ้นขึ้นเลยลูกสาวขึ้นมา
ไปไปไปมาซื้อเผื่อครับเด้อสาธุสาธุเจ้าพ่อเด้อสาธุ
แล้วหน่อยแล้วหน่อย
ขึ้นรถ
นี่เลยครับเห็น
เข้ามานี่
นอนอยู่เออปุ้นเหงือผาเหงือผาที่เราคนแอบอยู่ไหนที่นี่ แก้วแก้ว
เป็นสภาพเป็นจะได้หมด
นอนง่อมอยู่แต่ยังมีอารมณ์หายใจยังอู้ได้อยู่อู้อู้เป็นกำ อู้หูเดียว
ถือว่าจบแล้ว